เอากันอย่างนี้ สภาพพื้นฐานเรารู้ว่ากาดมันมีปัญหา
ใช่
เอากันอย่างนี้ก่อนต้องรับกันก่อน
ทุกคนยอมรับความจริงอืม
โอเคมันมีปัญหา คราวนี้ย้อนกลับไปเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานนะ เมื่อวานตอน 7 โมงเช้ากลมๆกลมๆเวลาประมาณ 7 โมงเช้า โตโต้ได้โพสต์ใน Facebook ของโตโต้ ปิยรัตน์เนี่ยนะครับ
อืม
เข้าใจว่าตอน 7 โมงเช้าคือโตโต้เนี่ยเขาจะมี Facebook อยู่หลาย Facebook
ค่ะ
บางเฟซก็เปิดสาธารณะ
อืม
บาง Facebook ก็ส่วนตัวหรือเปล่าผม
ใช่ มันมีสองอันใช่สองชื่อ
ไม่แน่ใจนะ
อืม
ในตอน 7 โมงเช้าเนี่ยได้โพสต์ใน Facebook ที่ใช้ชื่อเฟซเป็นภาษาไทยว่าโตโต้ปิยรัตน์
อืม
แล้วก็ตามด้วยชื่อ นามสกุลที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะปิยรัตน์จงเทพนะครับ
จงเทพ จงเทพ อืม
มีข้อความว่า
เราจะพบกันใหม่กับทีมที่ผมเป็นคนปลูก ประชาชนเป็นคนรดน้ำพรวนดินจนเติบโตและหยั่งรากอย่างมั่นคง ยากที่จะทำลาย นับวันจะยิ่งเติบใหญ่เป็นร่มเงาผลิดอกออกผลต่อไป วันนี้ผมคิดว่าเราพร้อมแล้วกับการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากการทำหน้าที่กาดไปสู่ภารกิจพิเศษที่เราสามารถขับเคลื่อนด้วยตัวของเราเอง นับจากวินาทีนี้ผมจะพาครอบครัวใหญ่ที่ชื่อว่า wevo ยกระดับทั้งความคิดประสิทธิภาพการทำงานและที่สำคัญยกระดับจิตใจให้พร้อมกับสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงและล่อแหลม ในช่วงจังหวะที่ผู้มีอำนาจเหมือนว่าจะมีทีท่าว่ายอมหักไม่ยอมงอ หลังจากนี้ wevo จะทำอะไรในรูปแบบไหนขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ โตโต้ปิยรัตน์จงเทพ 30 พย
ครับ
63 30 พย
ครั้งแรกประเด็นที่เราได้รับทราบที่โตโต้ ส่งสารออกมาก็คือ จะยกระดับการทำหน้าที่ของกาด wevo
ค่ะ
ที่มันมากไปกว่า รปภ.ม็อบ
ใช่แล้ว
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ ในเวลาต่อมานะ 18:49 น.วันเดียวกันก็คือเมื่อวาน
อืม
โตโต้ได้โพสต์ใน Facebook ของโตโต้เองแต่เป็นอีกหนึ่งเฟซ เป็นเฟซที่ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ PI
ปิยรัตน์จงเทพนั่นแหละค่ะ
ปิยรัตน์จงเทพนั่นแหละนะฮะแต่คราวนี้
อืม ชื่อเดียวกัน
โพสต์อีกหนึ่งข้อความที่ทำให้ ตกใจกันแล้วก็ช็อกเล็กๆกันนะครับ 18:49 น.เมื่อวาน โตโต้โพสต์ว่าผมเพิ่งได้เห็นคลิปคนที่อ้างว่าเป็นหัวหน้ากาดอาชีวะคนหนึ่ง เดินมาต่อยหน้าทีม wevo เข้าอย่างจัง เพียงแค่เขา วงเล็บคนโดนทำร้ายเดินเข้าไประงับเหตุความวุ่นวายตามหน้าที่และบอกให้คนที่กำลังโวยวายนั้นใจเย็นๆใจเย็นๆปรากฏว่านายคนนั้นกลับต่อยหน้าเขาอย่างจังผมยอมรับตรงๆว่าผมเห็นคลิปแล้วโกรธมาก ผมได้ให้คนที่โดนทำร้าย เข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
อืม
และเข้าแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดทั้งทางแพ่งและทางอาญา รวมถึงผมได้สั่งให้ wevo ยุติการทำหน้าที่การ์ดให้กับการชุมนุมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม
หากยังแก้ไขปัญหากาดหัวรุนแรงไม่ได้
ไม่ได้
นี่คือที่มา ที่ทำให้แนวร่วมของราษฎรแนวร่วมของปลดแอกเขาเกิดอาการช็อกเล็กๆกันนะครับ
ใช่มันมีสองเพจนะมันไม่ได้ส่งในข้อความในเพจเดียวกันนั่นเอง
ครับมันคนละเพจนี่เป็นเพจที่ 2 นะครับ
มันคนละเพจกันใช่เพจที่สองที่เป็นปิยรัตน์ภาษาอังกฤษ
ทีนี้ปิยรัตน์ในเพจที่ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าปิยรัตน์นะยังโพสต์ต่อไปอีกนะครับ ด้
ค่ะด้วยข้อความดังต่อไปนี้นะว่าบอกว่าพื้นที่ชุมนุมไม่ใช่พื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยที่เกิดจากคนที่อ้างว่ามาดูแลความสงบเรียบร้อยและปลอดภัยเสียเองและช่วงนี้มีกาดมากมายที่เกิดขึ้นจำนวนมากจนยากจะประสานและไม่รู้ว่าจะมีการแทรกซึมจากผู้ไม่หวังดีหรือไม่ก็ขอให้ผู้จัดการชุมนุมหลังจากนี้หามาตรการดูแลพี่น้องประชาชนกันให้ชัดเจนและรัดกุมมากกว่านี้พี่น้องประชาชนเองก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากไปกลับกันเป็นหมู่คณะฟังเสียงจากเวทีกลางเป็นหลักอย่าตื่นตามข่าวลือในพื้นที่ที่มักเกิดขึ้นเพราะการสื่อสารไปไม่ทั่วถึง
วยข้อความว่า ครับ อืม
เขาก็เตือน
ครับครับ
แม้ว่าเขาจะถอดแล้วเขาบอกเขาก็เตือน
ครับ ผมจำได้ว่าสนทนากับโตโต้ครั้งที่แล้วนะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ค่ะ
ผมยังตั้งประเด็นเอากับโตโต้ผมก็บอกว่าโตโต้มีคนวิจารณ์นะ ชุดความคิดที่ว่ากันด้วยเรื่องทุกคนคือราษฎรทุกคนคือแกนนำมันนะครับมันมีทั้งจุดแข็งในตัวมันเองและมีทั้งจุดอ่อนในตัวมันเอง
อืม ค่ะ
ในเชิงยุทธศาสตร์ ในเชิงหลักการโอเค
อืมเข้าใจได้
ถูกต้องแต่ในเชิงการขับเคลื่อนในเชิงยุทธวิธี
ยุทธวิธี
ในเชิงของวิธีการ วลีเนี่ยมันก็มีจุดอ่อนอยู่ในตัวมันนะ
อืม
เพราะทุกม็อบต้องมีการจัดการ
ค่ะ
เมื่อมีการจัดการมันก็ต้องมีศูนย์การจัดการ
ค่ะ
ถูกไหม
อืม อ่ะ
สิ่งที่ โตโต้สะท้อนออกมาตรงนี้แหละที่ทำให้หลายคนตกใจ
หลายคนตกใจว่าจะยุติบทบาท
อะไรประมาณนั้นนะครับ
ทีมงานเราก็ติดต่อไปที่คุณโตโต้เหมือนกันนะคะคุณดนัยคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ทีมงานเองพยายามต่อสายไปที่คุณโตโต้ปิยรัฐจงเทพเหมือนกันแต่ว่าคุณโตโต้บอกว่าตอนนี้เขายังไม่สะดวกเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ โอเคขอพรุ่งนี้อ่ะว่ากัน
แต่ว่าขอเป็นวันพรุ่งนี้จะมาคุยมาเคลียร์กันทุกประเด็นกับรายการเรา
อ่ะว่ากันใหม่ อ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่เดี๋ยวว่ากันใหม่เดี๋ยวว่ากันใหม่
ค่ะ